แซงไปแล้วเราเดินอย่างสง่าผ่าเผย ทำไมเพราะที่อุบลจะมีการแห่เทียนก็เป็นขบวนเหมือนกันใช่ไหม ถามว่าการแห่เทียนพระป่าซาเล้งของเรา มันมันผิดจากที่อื่นไหมไม่ผิด แต่ว่าของเราแค่มันเด่นโดดออกมา เราเราก็เดินคู่เขาไปสามารถแซงเขาไปได้เหมือนกัน ใช่ปะ แต่ตราบใดถ้าเรายังเดินเขาแห่เทียนขบวน หรือว่ายกกันไปตามวัด มันก็เหมือนเดิมๆมันก็เดินตามเข้าไปเราก็เป็น ผู้ตามเท่านั้นเราไม่สามารถที่จะแซงแล้วเราเดินไปเป็นผู้นำให้คนอื่นเขาตามเราได้ ถามว่ามีมีคนที่ขอชุดนี้ ให้จัดพระป่าซาเล้งไปให้เขาไหมมีแต่เขาไม่ทำ
ไม่ไป
เพราะว่าหนึ่งถ้าการที่เราจะทำอะไรให้เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ ของท้องถิ่น มันจะต้องมีที่เดียว ที่ว่า
เรื่องที่ขอที่หลวงพ่อเนี่ย
ใช่
จะมี
ว่า
มีปีสองนะปีแรกไม่มีปีแรกมันไม่ได้ทำนะพอปีแรกเนี่ยลุงก็ทำกัน
ทีนี้ไม่ทำไม่ทำ
ไม่กี่คนหรอกเขาก็คือกำหนดก็ห้าวันนั่นเอง เราตอนเข้าพรรษาแล้วนะก็ว่าหันไปหันมาจะทำยังไงเนาะ เขามีคนคนเขาบอกเขาสร้างเทียนให้มา ให้ลุงมาพันหนึ่ง ลุงก็มารวมตัวกันเนี่ย
ก็ถ้าว่าเป็นการแห่เทียนด้วย
ก็ ปีแรกอะนะมันก็ ได้ไม่กี่ตังค์หรอก ก็รวมรวมรวมก็แล้วก็จะเอาเทียนมาถวายอย่างเดียว ทีนี้มันก็เกิดรวมตังค์ได้เยอะขึ้นมา ได้มาหมื่นเก้าพันเศษ นะเราก็เลยปีนั้นก็เลย ช่วยที่วัดเนี่ยก็ว่าอาจารย์ก็ท่านก็ถามว่าตังค์ตรงนี้จะเอาโยมจะมาทำอะไร ก็ต้องก็เราก็เลยถามแล้วหลวงพ่ออย่าไปทำอะไรจะมามาถามผมทำไมทำไมมันไม่ใช่เงินของผมนี่ผมก็ต้องให้เขาให้หลวงพ่อเขาไปหลวงพ่อเขาก็บอก จะเอาไป ซื้อพัดลมในบูรณะโบสถ์ ก็บอกเรื่องของหลวงพ่อ นะหลวงพ่อท่านก็ไปซื้อพัดลม กี่ตัวนะสิบตัวนะ
เจ็ดตัว
สิบตัวเอามาอยู่ไว้ในโบสถ์ ทีนี้ก็พอปีที่สองก็เริ่มมานี่ก็เริ่มเยอะกันละนี่ก็รวมตัวได้ก็ปีนั้นหลวงพ่อก็ถ่ายวิดีโอไว้น่าดูที่ท่านมี
แต่รู้เรื่องนะ
แล้วก็ ทีนี้ก็ รวมกันเนี่ยกับพวกเนี่ยตัวปรึกษากันก็เลยไปตั้งขบวนที่บ้านโน้นบ้าน ลุงบุญส่งเนี่ย ก็แห่ก็มาในหมู่อีกปีนั้นก็ได้รู้สึกว่าจะมาได้มาสักสองแสน เจ็ดหน่อย ที่จำได้นะ สองแสนเจ็ดก็ได้ซาเล้งมาเท่าหมดเท่าไหร่นะ แปด สิบหกคัน มารวมตัว ปีที่สองนะแปดสิบหกคัน แล้วที่อยู่ๆมาก็ลูกอีกปีก็เอาก็ก็มารวมตัวนี่มันก็ขุนพิทักษ์มั่งสาครมั่ง ก็มารวมตัวกันอย่างเงี้ย ก็มารวมรวมก็ได้มาร้อยกันหนึ่งคัน ปีที่สามนะใช่ไหม ปีที่สามร้อยกันหนึ่งคัน
ก็มี
แล้วก็มาปีที่สี่ก็เออปีที่สามแล้วเราก็เอามาสร้างโต๊ะ
วิดีโอก็ไม่มี
ไอ้โต๊ะไอ้มุกของอาจารย์ อาจารย์ประสงค์ว่าเราอยากสร้างโต๊ะมุกไว้สำหรับที่วัดเนี่ยอยากได้ไง ก็ได้มาปีนั้นอาจารย์ได้มาเท่าไหร่ก็ สองแสนเจ็ดหรือสองแสนเจ็ดหรือสองแสน
สอง
สองแสนแปด
สอง
สองแสนแปด
โดนมดเข้าไปแสนกว่า
สามแสนแปด
สามแสนแปด อ่ะแล้วก็มาสร้างโต๊ะมุกอาจารย์แกก็สร้างโต๊ะมุกมาแสนกว่าก็มาส่งหนึ่งท่านนะ แล้วก็มาอีกปีปีที่สี่ ก็มา สร้างสร้าง
หอธรรม
สร้าง
ไม่ไม่อย่างนี่หอวิทยธรรม
อืม
เออหอ
หอวิทยธรรมนั่นก็ สร้างมารวมตัวกันก็ได้ซาเล้งมา ปีนั้นมัน มันเศษร้อยเศษเยอะ ร้อยร้อยห้าสิบกว่ากี่คันเนี่ย
ร้อยห้าสิบเจ็ด
ไม่รู้จำไม่ได้
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าแปด
ไม่ไอมามาปีแล้วก็มาอีกปีก็มา มาสร้างระฆังอ่ะทีนี้ก็ นะแล้วก็สร้างระฆังก็ปีกำหนดที่จริงอ่ะมันจะทอดวันนั้นอ่ะทอดวันที่แห่เทียนน่ะมันไม่ได้ทอด อาจารย์ก็เลยเลื่อนมามามา มาทอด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 ไอ้นั่นเสร็จแล้วก็มารอระฆังวันที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ อาจารย์นั่นก็มาจัดงานรอระฆังอีกปีหนึ่ง ปีนี้ปีนั้นได้เท่าไหร่ทั้งหมดทั้งรอระฆังรอแห่เทียนนะอาจารย์
สองนั่นแหละสองแสนสามแสน
ไม่ไม่ใช่ว่าที่เราเราแห่เทียนมาแล้วก็ รวมรอระฆังเลยอะที่รอระฆังเราได้ทั้งหมด
แห่เทียนด้วยรอระฆังด้วยอันปีนั้นได้ล้านกว่าบาท
ทั้งเลย ล้านเศษ มามารวมตัวกัน แล้วก็มา มาปีที่แล้วปี ก่อนปีที่แล้วเนี่ยนะปีที่ห้าก็มาสร้างไอ้นั่นจาน
อ่า
มันเดี๋ยวจานมาให้มาให้เขาโชว์กันด้วยไปหยิบจานมามาลูกดิ
ซุป ซุปซุปเปอร์แวร์
เออเอามาเอามาจานชาม
จะพิมพ์จะพิมพ์ไว้เลย
จานเดี๋ยวเดี๋ยว
คือ
เออให้เขาดูเลย
เอาจานกับชาม
เนี่ย
อยู่นี่ มันมีไหม
เนี่ยมี
เนี่ยทั้งเนี้ย
เออเดี๋ยวให้บันทึกไปเลย มาสร้างไว้
แล้วบ้านใครมีรถซาเล้ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมีไหม เดี๋ยว
ใครมีมั้ย
เนี่ย นักเรียนเนี่ยเดี๋ยวถึงปีหน้านะเข้าพรรษาปุ๊บวันค่ำหนึ่งเลย
อย่าง วันเข้าพรรษา
จะมาร่วมประสงค์ว่าเออเราจะมีเทียนสักคู่มา
เคย
มาร่วม
เคยเห็นขบวนไหมเคยมายืนดูขบวนแห่ไหม
มา เออเคยเคยไปดูไหม
ยังไม่เคยเลย
ไม่เคย ต้องไปดูในนู้น
ต้องดู
ที่อาจารย์นู้น
ตัวเล็กตัวเล็ก รู้จักไอ้คนนั้น
ถ้าเคยเห็นขบวนแห่แล้วจะว่าโอ้สวยงามคือเขาจะแต่งรถด้วยแต่งพุ่มแต่งรถ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แดงแก้วของเราของหลวงพ่อ กำหนดทำ
เพราะผู้ว่าแกจะเอาพระป่าซาเล้งเนี่ยเป็นที่ของในจังหวัดเลยขึ้นอยู่ในจังหวัด ที่นักเรียนมากันเนี่ยก็ถูกถูกต้องแล้ว
ดีเลยนะมาเลย
ถูกทางแล้วแหละคือเพราะว่าในจังหวัดสมุทรสงคราม จะมีพระป่าซาเล้งเนี่ยขึ้นง่าย แต่ถามว่าที่อื่นเขาก็มีแต่น้อยคัน รับรอง กล้าท้าได้เลยว่าไม่มีใครจัดได้เยอะ เหมือนกับวัดดอนที่ทำอยู่
มันขึ้นอยู่กับหลวงพ่อด้วย
ก็ช่วยกัน
มันศักดิ์สิทธิ์อยู่หลวงพ่อ
แล้วพอได้วันเข้าพรรษาวันค่ำหนึ่ง วันเข้าพรรษาก็จะมีการแห่เทียนทุกๆวัดแต่วัดดอนก็มีการแห่เทียนเหมือนกันแต่ใช้รถซาเล้ง แล้วก็จะมีรถ โฆษณาบอกชักชวนชาวบ้านทั่วไปว่า ให้มารวมตัวกัน แต่คณะพระป่าซาเล้งรถทุกคันเขาจะรู้ตัวกันแล้วว่าเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนวันที่เปลี่ยนวันเลย เป็นวันเข้าพรรษาทุกปี ถึงแม้ว่าเขาไม่รู้ ว่าจะแห่กับวันไหนเขาก็จำได้ว่าเป็นวันเข้าพรรษานั้นต้องมาวัดดอน มันก็เหมือนกับว่า ประชุมรวมกลุ่มกันทีนึงปีนึง ให้มาที่วัดดอน มาร่วมแห่เทียนและพระป่าซาเล้งกัน และรถซาเล้งทุกคันจะต้องประดับมีต้นไม้มีพุ่มมีผ้ารถที่จะ จับกระบวนข้างหน้าเขาก็จะมี ผ้าสวยๆแล้วมาขึงมาดึงมาทำให้มันสวยงามประดับ แล้วก็จะมีรูป พระพุทธพระเจ้าแผ่นดิน อย่างเงี้ย ขึ้นอยู่ข้างหน้า
ลืม ลืม
อืม ดูนะ
ลืมบอกไอ้ตัวเล็กมันว่า มันมีอยู่สองปี ปี มันมีอยู่สองปีที่ได้รับเทียนเทียนหลวงพระราชทาน
เนี่ย และจานลูกหนึ่งจานลูกละแปดสิบ
เออ เรียนหลวงนะ
มันมีเทียนของโบราณ
จานเนี่ยลูกละแปดสิบ ห้าบาทเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยลูกนึง แล้วก็รองลงมาชามก็จะ
ยกออกที่ลูก
น้อยลง
เนี่ย
แล้วก็มาถ้วยเนี่ยสามอย่าง
นะมีมีมีมันมีโลโก้เลยเห็นว่าถ่ายรูปไว้พระป่าซาเล้งเห็นไหม
อย่างละกี่พันนะ
อย่างละ
อย่าง
อย่างละพัน
อย่างอย่าง
คือเงินทุกบาททุกสตางค์มา
อย่างละหนึ่งพันบาท
เอ้ยหนึ่งพันใบ
เฮ้ยอย่างอย่างอย่างละหนึ่งพันลูก
หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทได้ไม่ถึง
ลูกหนึ่งเฉพาะจานเนี่ย
แปดสิบกว่าบาท
จานเนี่ยแปดสิบห้าบาท
ก็ห้าห้านะอาจารย์นะ ถ้วยต่างหากถ้วยเท่าไหร่นะ
แล้วรองลงมาก็ชามกับถ้วยเนี่ยมันจะด้อยลงมาหน่อยมันจะถูกกว่าจาน
ทั้งหมดมันก็ได้สองแสนกว่าบาท
มันเป็นและนี่เป็นเนื้อ
ใช่ไหม
สองแสน
เกรดดีเกรดดีเลยตกไม่แตกตกสูงสูงไม่แตกเป็นเนื้อเกรดดีแล้วใคร ยืมไปแล้วจะไม่คืนก็ไม่ได้คือตามที่รถตกหวยเลย
เป็นไงบ้างครับมาครั้งนี้
โอ้ยร้อนมากเลยค่ะแต่ก็สนุกดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles> สามทีแล้วก็ไปนะคะฟ้าคราม